Audio Book สุขกับเสียง
บทละครพูดเรื่องเด็กซนของดุษฎีมาลา บทละครเรื่องเด็กซน ตัวละคร ประวิตร วิไล น้อย มาลี หาน ทนง แม่มด อัปสรสีชมพู นางพระยาเทพอัปสร อัปสรบริวารสองหรือสามตัว ฉากเดินทางใกล้ป่าแห่งหนึ่ง เด็กนักเรียนหกคนกำลังเดินกลับบ้าน ประวิตร วิไล น้อย และมาลี เดินร้องเพลงกันมาพลาง หานกับทนงมัวเล่นกันอยู่ จึงเดินรั้งท้ายและได้ยินเสียงไม้ฟาดเป็นระยะระยะ ยังไม่แลเห็นตัว เมื่อจบเพลง หานกับทนงวิ่งไล่กันออกมา โดยถือไม้คนละอัน ทำท่าเหมือนเล่นตีกระบี่กระบอง หานร้องว่า ปับ ปับ และทนงร้องว่า เผงเผง ทุกๆครั้งที่คนฟาดกิ่งไม้ที่ถือต่างกระบี่ มาลีกับวิไลแลเห็นก็นึกสนุก จึงเข้าไปมองดูอย่างทึ่ง บางทีก็ช่วยกระทุ้งด้วย ประวิตรทำท่ารำคาญมาก โธ่ หานกับทนงเล่นเอะอะกันกลางถนนอีกแล้ว รีบกลับบ้านเถอะนา พูดแล้วก็ทำท่าจะรีบเดินไปคนเดียว แต่น้อยเรียกไว้ พี่ประวิตรรอน้อยด้วย แม้เดินช้าจริง น้อยนี่ก็ ประวิตรหยุดเดินอย่างรำคาญยิ่งขึ้น หานเอาไม้กดไม้ทนงไว้แล้วพูด หยุดเดี๋ยวทนง ขอพักครึ่งเวลาก่อน หน่อยแน่ เก่งจริงไม่ต้องหยุดพักสินะ หยุดเถอะทนง ประวิตรชักจะอารมณ์ไม่ดีแล้ว อันที่จริงน่ะ เราไม่ควรเดินมาทางนี้เลย แม่เคยสั่งห้ามเสมอว่าไม่ให้มา เฮ้อ ประวิตร พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวสักหน่อย ขณะที่เด็กๆกำลังพูดกันอยู่นั้น หญิงแก่คนหนึ่งเดินออกมานั่งอยู่ริมทางด้านหนึ่งอย่างเงียบๆ แม้ฉันเหนื่อยจะตายไป ขอนั่งพักเดี๋ยวเถอะ แล้วก็นั่งลง นั่งพักที่นี่ไม่ได้หรอกน้อย เราควรรีบกลับบ้าน ลุกขึ้นเถอะนา เดินไม่ไหวพี่จะจูงไปเอง ตรงเข้าไปฉุดมือน้อยลุกขึ้น เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ คนใช่ไหม ใช่แล้ว ยายแก่ แม้แต่งตัวเสียดำมืด จนมองเห็นแต่ลูกในตาเท่านั้น เอ๊ะ แกนั่งมองอะไรน่ะ อ๋อ มองนกบนต้นไม้น่ะเอง หลายคนร้องพร้อมกัน ไหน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  นั่นไงล่ะ หานเดินกลายไปที่ยายแก่ แล้วไปยืนบังยายแก่เพื่อมองดูนกบ้าง ธนงกับประวิตรก็ไปยืนบังหน้ายายแก่ด้วย ยายแก่นั่งอยู่อีกครู่หนึ่งแล้วลุกขึ้นยืน ถือไม้เท้า ยกกระจาดขึ้นกระเดียด กระจาดหลุดมือ ผลไม้ในกระจาดหก เด็กทุกคนเห็น มองดู แต่แล้วก็เฉยๆ หันกลับไปดูนกใหม่ไม่ยอมช่วยยายแก่ พ่อหนูแม่หนู ช่วยยายเก็บของเถอะ จวนค่ำแล้วยายจะรีบไป น้อยแน่ ช่วยเก็บช่วยเก็บให้หน่อยเถอะ น้อยเข้าไปช่วยเก็บผลไม้ที่ยายแก่ทำตก แต่เก็บได้ผลเดียว ธนงก็เรียก น้อย มาดูนกทำรังดีกว่า ให้ยายแก่เก็บเองก็แล้วกัน น้อยโยนผลไม้ไปให้ยายแก่ เอายาย เก็บได้ลูกเดียวเท่านั้น เอาไปเถอะ น้อยจะไปดูนกมันทำรัง พูดแล้วก็วิ่งไปยืนแหงนหน้าดูนกบนต้นไม้ ยายแก่เก็บผลไม้ใส่กระจาดหมดแล้ว เดินบ่นพึมพำออกไป เด็กๆแหงนหน้ามองดูนกอยู่สักครู่ กระต่ายก็วิ่งออกมาตัวหนึ่ง หู กระต่ายนั่นสวยจังเลย ไหนไหน ไหนไหน นั่นไงล่ะ อยู่ใต้ต้นไม้ตัวโน้นแน่ ฉันจะจับละ เด็กๆกระจายออกวิ่งไล่กระต่าย นอกจากประวิตรซึ่งยังรีรอนั่งอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็วิ่งตามไปบ้างเพราะอดใจไม่ไหว โอ้จริงแหละ เร็วเข้า สวยจัง น่าจับสิ ในที่สุดธนงก็เป็นผู้จับได้ เออ ฉันจับได้แล้วล่ะ เด็กอื่นๆเข้าไปล้อมรอบและรุมกันแย่ง ไหนๆ ขออุ้มหน่อยสิ อย่าเลยย่ะ เอามาให้ฉันสิ ฉันเป็นคนเห็นก่อนนี่ จ้างเถอะ ฉันเป็นคนจับได้ต้องเป็นของฉันจึงจะถูกอย่า ขอฉันตีมันเล่นหน่อย พูดพลางยื่นมือเข้าไปจะตี กระต่ายก็ข่วนเอา อุ๊ย ไอ้ต่ายผีนี่ข่วนเอาได้ ดึงหางเสียทีเถอะวะ บิดหูมันเข้าแน่ เคยตัวนี่ ทุบมันเสียให้เข็ด เอามาให้ฉัน ก็ของฉันนี่นา กระต่ายดิ้นจะหนี แต่เด็กๆจับไว้แน่นจึงหนีไม่ได้ ทันใดนั้นหญิงแก่กลับโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ แท้จริงหญิงคนนี้คือแม่มด หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ารังแกกระต่ายของข้า เด็กทุกคนหันกลับไปมองแม่มดและนิ่งเงียบหมด นอกจากหานซึ่งกล้ากว่าผู้อื่น นิ่งอยู่เพียงครู่เดียวแล้วพูด แกเป็นใครน่ะ แล้วมายุ่งกับพวกเราทำไม อ๋อ ยายแก่ที่นั่งดูนกอยู่เมื่อตะกี้นี่ไงล่ะ เออ จริงแหละ เจ้าถามว่าข้าคือใครหรือ <laughs> ข้าเป็นเจ้าของป่านี้ น้อยแน่ เจ้าของป่า ฮ่าฮ่าฮ่าน่าขันจริง ฮ่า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  ข้าเป็นเจ้าของสัตว์ทุกตัวในป่านี้ เด็กตบมือหัวเราะเยาะ เจ้าของป่า <laughs> เจ้าของป่า <laughs> ปล่อยกระต่ายไปเดี๋ยวนี้ทีเดียว <laughs> เด็กกระซิบถามกัน ปล่อยไหม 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 แม่มดทำท่าเกรี้ยวกราดมาก พวกเด็กๆออกจะรู้สึกกลัว แต่หานซึ่งกล้ากว่าผู้อื่นพูดขึ้นอีก ไม่ปล่อย กระต่ายของพวกเรานี่พวกเราจับได้แท้ๆ เด็กๆค่อยกล้าขึ้น เออจริงสิ พวกเราจับได้แท้ๆ ใครจะปล่อย เด็กพวกนี้ไม่มีสัมมาคารวะเลย ข้าจะต้องสั่งสอนเสียบ้าง <laughs> แกอ่านหนังสือออกเหรอ อวดจะมาสอนน่ะ แม่มดแกว่งไม้เท้าไปมาเหนือศีรษะเด็กทุกคน ไม่ต้องพูดมาก ข้าจะสาปเจ้าให้เป็นกระต่ายให้หมด เป็นกระต่ายให้หมด เป็นกระต่ายให้หมด <laughs> แม่มดแกว่งไม้เท้าเร็วยิ่งขึ้น พวกเด็กๆขาอ่อนลงทุกที จนล้มพับลงบนพื้นดิน เพื่อหยิบหัวกระต่ายขึ้นมาสวม แล้วกลับลุกขึ้นมาใหม่ โดยมีหูเป็นกระต่าย แล้วกระโดดไปกระโดดมาเหมือนอย่างกระต่ายไม่มีผิด แม่มดหัวเราะแฮ่ๆๆอย่างน่ากลัว แล้วเดินลับหายไป ฮ่า พวกเราแยกกันหมดทุกคนแล้ว รู้อย่างนี้ ฉันไม่ยักบอกให้จับกระต่ายเลย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ เราก็อยู่ในป่านี้แล้วก็เป็นกระต่ายไปพลางๆละสิ ฉันเคยนึกเล่นๆว่า เอ๊ะ เกิดเป็นกระต่ายนี่มันจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวนี้รู้แล้วล่ะ นี่ไงน้อย ฉันกระโดดก็เป็น ธนงกระโดดอย่างกระต่ายให้ดู แล้วเรามิไม่ได้กลับบ้านหรือนี่ แล้วพ่อกับแม่จะทำอย่างไรล่ะ เผื่อพวกเราไม่กลับบ้าน ฉันก็อยากกลับบ้านเหลือเกิน ไม่อยากเป็นกระต่ายเลย น่าหวาดเสียวจะตายไป ฉันเชื่อว่าพ่อแม่ของเราทุกคนจะเป็นห่วงพวกเรามาก น้อย พี่ว่าพ่อคงออกมาตามเราเป็นแน่เทียว ต่อให้มาตามก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร เพราะเรากลายเป็นกระต่ายไปแล้ว ถึงตามมาก็คงจำเราไม่ได้แน่ อัปสรนางหนึ่งออกแต่งตัวสีชมพู ถือไม้กวาดอันใหญ่มา กวาดใบไม้ในบริเวณนั้น เด็กๆตะลึงดูและร้องขึ้นพร้อมกัน ฮะ นี่ใครมาอีกล่ะ ประวิทย์เข้าไปจ้องดูใกล้ๆ อัปสรสีชมพูพูดกับประวิทย์ อ๋อ ไอ้ต่ายเทาหรือ ทำไมวิ่งมาได้จนถึงทางนี้ เด็กๆนิ่ง ประวิทย์ก็นิ่ง อัปสรสีชมพูพูดกับประวิทย์อีก ยังไงฮะ ไอ้ต่ายเทามาทำไมที่นี่ พูดกับผมเหรอครับ แต่ผมไม่ใช่ไอ้ต่ายเทานี่ เอ๊ะ วันนี้ทำไมไอ้ต่ายเทาพูดได้ล่ะ ผมไม่ใช่ไอ้ต่ายเทา ผมชื่อประวิทย์ ผมเป็นคนแท้ๆ ดูสิครับ เสื้อกางเกงก็ยังสวมอยู่นี่ อ้าว เป็นคน ทำไมหัวเป็นกระต่ายล่ะ พวกเราเป็นเด็กที่ถูกยายแก่คนหนึ่งสาปให้กลายเป็นกระต่าย พวกเราเป็นอย่างนี้ก็กลับบ้านไม่ได้ ผู้ปกครองคงเป็นห่วงพวกเรามาก อ๋อ อย่างนั้นดอกหรือ ฉันคิดว่าเธอคือกระต่ายสีเทาตัวที่เคยอยู่ในป่าทางด้านโน้นซะอีก ผมไม่ใช่กระต่ายหรอกครับ จริงสิ ฉันเห็นถนัดแล้วล่ะ ไอ้ต่ายเทาตัวนั้นสีมันเหมือนเธอก็จริง แต่ตัวมันเล็กกว่าเธอมาก คุณนายคือใครครับ แต่งตัวสวยดีนี่ สีชมพูทั้งชุดทีเดียว ฉันคืออัปสรสีชมพู เป็นข้าของนางพระยาเทพอัปสร นางพระยาเทพอัปสรน่ะคือใครครับ อ๋อ ท่านเป็นเจ้าของป่านี้ อ้าว ไหนยายแม่มดแก่ว่า แกเป็นเจ้าของไงล่ะครับ ไม่จริงหรอก ประเดี๋ยวนางพระยาก็จะเสด็จมาที่นี่ ฉันจึงต้องมาทำความสะอาดบริเวณนี้ไว้รอรับเสด็จ เพราะนางพระยาไม่โปรดความสกปรกรกรุงรัง นางพระยาเทพอัปสรจะสาปให้เราเป็นคนอย่างเก่าได้ไหมครับ อืม สาปกลับไปทำไมกัน เป็นกระต่ายอย่างนี้เธอไม่ชอบหรือ หนูกลัวผู้ปกครองของพวกเราท่านจะเป็นห่วงค่ะ เห็นเราหายไปอย่างนี้ อ๋อ รู้จักกลัวผู้ปกครองจะเป็นห่วงเหมือนกันหรือ เอาเถอะ ฉันจะกวาดใบไม้ให้เสร็จเสียหน่อย แล้วจะไปทูลถามนางพระยาให้ ขอบคุณมากค่ะ อัปสรสีชมพู ขอบคุณมากครับ อัปสรสีชมพู อับสรสีชมพูกวาดใบไม้เสร็จแล้วเดินออกไป น้อยนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ เป็นกระต่ายอย่างนี้ฉันเกลียดเหลือกำลัง เจ้าประคุณ ขอให้นางพระยาเทพอัปสรสาปพวกเราให้กลับไปเป็นคนได้อีกทีเถอะ ถ้าท่านสาปไม่ได้แล้วก็ พวกเราแย่ทีเดียว ไปไหนก็ต้องกระโดดเผลวๆไป จะยืนตรงๆเหมือนคนก็ไม่ได้เสียด้วยสิ ฉันว่าเรื่องอาหารที่เรากินเป็นร้ายกว่าเพื่อน ถ้าเราขืนต้องกินแต่หญ้าอ่อนกับใบผักกาดอยู่เรื่อยไปแล้วก็ อีกหน่อยปัญญาเราคงทึบลงไปจนเหลือเท่าปัญญากระต่ายเท่านั้นเอง น้อยส่งเสียงร้องไห้ดังก้องขึ้นมา น้อย เป็นอะไรไปอีกล่ะ ร้องไห้อะไรไม่รู้จักจบ ก็น้อยคิดถึงแม่นี่นา เสียงดนตรีประโคมดังขึ้น แล้วอับสรสีชมพูโผล่ออกมาก่อน เงียบๆเถอะ นางพญาเทพอัปสรเสด็จออกมาแล้ว เหรอคะ เหรอครับ ถ้านางพญารับสั่งด้วยแล้วก็ เด็กๆต้องใช้คำรับและคำต่อท้ายคำพูดว่า พระเจ้าค่ะนะจ๊ะ ทุกคนรับคำ ครับ ค่ะ เด็กพากันนั่งตัวตรงอย่างกระต่ายนั่ง นางพญาเทพอัปสรเดินเข้ามา นางพญาแต่งตัวสวยงาม ถือไม้เท้ากายสิทธิ์ และมีอัปสรบริวารตามมาอีกสองนาง นางหนึ่งถือพัด อีกนางหนึ่งถือแส้ นางพญาเดินไปนั่งตรงกลางในที่สูง พวกเด็กๆกระโดดอย่างกระต่ายเข้ามานั่งอยู่ตรงหน้า เด็กๆพูดพร้อมกัน นางพญาเจ้าขา โปรดช่วยพวกเราด้วยเจ้าค่ะ อ้อ พวกเด็กนักเรียนใช่ไหมนี่ เราทราบเรื่องของพวกเจ้าแล้ว เราทราบด้วยว่า พวกเจ้าเป็นเด็กซน ชอบทำลายของให้เสียหาย พวกเราเปล่าเจ้าค่ะ จริงหรือ เมื่อเดินกลับจากโรงเรียน เจ้าสองคนนี้หักกิ่งไม้ที่หน้าอำเภอ เอามาฟาดเล่นตั้งสี่กิ่ง ทนงนั่งก้มหน้านิ่ง จริงแล้วเจ้าค่ะ ผมเผลอไป ทนงเขาชวนผมเล่นตีกระบี่กระบองกับเขา ขอประทานโทษเถิดเจ้าค่ะ ทำไมจะต้องเล่นตีกระบี่กระบองเวลาเดินกลับบ้าน เวลาหยุดพัก หรือเวลาพละศึกษาที่โรงเรียนไม่มีหรือ ทนงเงยหน้าขึ้น มีเจ้าค่ะ แต่หาญเขาบอกว่าเดินเฉยๆมันไม่สนุก ให้เล่นกันไปอย่างพลางดีกว่า ผมลืมไป ขอประทานโทษเถิดเจ้าค่ะ คุณครูเคยห้ามเจ้าค่ะ บอกว่าไม่ให้เล่นกลางถนน เป็นการกีดขวางทางจราจร แล้วอาจจะเป็นอันตรายด้วย ถ้ามัวแต่เล่นอยู่ รถยนต์แล่นมาก็จะแลไม่เห็น อาจถูกรถทับตาย เพราะคนขับเขายั้งไม่ทันเจ้าค่ะ ถูกแล้ว ถ้าเดินไม่ระวังอาจมีอันตรายจากทางอื่นอีกมากมายหลายทางนัก นางพระยาเจ้าค่ะ ประวิตรแน่เจ้าค่ะ เขาไม่เล่นเกะกะ เขาชอบศิลปะ ชอบวาดรูปสวยๆ ไม่เล่นเกะกะน่ะดีแล้ว แต่การชอบศิลปะของประวิตรยังทำไม่ถูก ไม่ถูกอย่างไรเจ้าค่ะ อับสรสีชมพู เห็นไม่ใช่หรือ เมื่อเจ้าคนนี้แอบพาเพื่อนไปชมภาพเขียนในโบสถ์น่ะ เห็นพระเจ้าค่ะ ประวิตรชอบเขียนภาพสวยๆที่ผนังโบสถ์มาก ถึงกับเข้าไปลูบไปคลำ แล้วเอาไม้ไปชี้ให้เพื่อนดู ทำให้ภาพผนังโบสถ์กระเทาะออกมาเจ้าค่ะ แม้ผมเสียดายเหลือเกินเจ้าค่ะ ภาพสวยๆแท้ๆ ผมไม่ควรเอามือไปลูบและเอาไม้ไปชี้เลย นั่นแปลว่าเจ้าทำผิด เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ทำให้สมบัติของชาติเสียหาย แต่ยังมีเด็กๆอีกมากที่ทำผิดทั้งรู้ๆ ผมเคยเอาอิฐไปเขียนชื่อไว้ที่ศาลากลางเมื่อวันเด็กหนเดียวเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ เห็นครูบอกว่ายอมให้เด็กสนุกได้วันหนึ่ง ถูกแล้ว ผู้ใหญ่อยากให้เด็กสนุกสนานในวันเด็ก เพื่อให้นึกถึงบุญคุณของผู้ใหญ่ นึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษที่ได้สร้างชาติไทย และสะสมสมบัติอันล้ำค่าไว้ให้เรา ได้แก่สถานที่สำคัญต่างๆ ที่บรรพบุรุษของไทยได้สร้างไว้ให้พวกเราอย่างงดงามล้ำค่า ผมทราบแล้วเจ้าค่ะ ผมได้ยินคำปราศัยของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่า ขอให้เด็กๆที่รักของท่านตั้งใจเล่าเรียนให้ดี ให้ช่วยกันรักษามรดกของชาติ ไม่ให้ทำลายของสาธารณะ เพราะของเหล่านี้จะเป็นมรดกตกทอดมาถึงพวกเราเอง เจ้าจำได้ก็ดีแล้ว แต่เจ้าต้องปฏิบัติตามด้วย เออ จำได้ไหม เมื่อยังไม่ถูกสาปน่ะ มันญาติของพวกเจ้าไม่งามเลย เจ้าคนนี้ทิ้งกระดาษห่อขนมลงไปบนถนน ทำให้บ้านเมืองสกปรก เปล่าเจ้าค่ะ เปล่า ผมไม่ได้ทิ้ง นึกดูให้ดีนะ เมื่อตอนออกจากโรงเรียนยังไงล่ะ เจ้าเดินกินทอฟฟี่ แล้วทิ้งกระดาษที่ห่อลงไปบนพื้นถนนหน้าโรงเรียน ทำให้ถนนรก อ๋อ จริงเจ้าค่ะ ผมลืมไป ทีนี้ผมไม่ทิ้งให้รกอีกละเจ้าค่ะ อันที่จริง การเดินกินขนมตามถนนนี่ เป็นมัญญาตที่ไม่งามเลย เด็กดีควรจะงดเว้นเสียให้ได้ ฉันบอกแล้วไหมล่ะว่าคุณครูท่านห้ามไม่ให้เดินกินทนงไม่เชื่อฉันนี่ ก็ฉันเผลอไปนี่นา นอกจากนั้นเจ้าคนนี้ยังข้ามกรายผู้ใหญ่ ผมเปล่าเจ้าค่ะผมไม่ได้ข้ามผู้ใหญ่ หานอย่าเถียงนางพระยาเลยเธอข้ามยายแก่ที่ริมทางเดินเมื่อตะกี้ยังไงล่ะ อ๋อจริงสิผมลืมไป ขอประทานโทษเถอะเจ้าค่ะ นอกจากข้ามกรายผู้ใหญ่แล้วเจ้ายังไปยืนบังหน้าผู้ใหญ่ด้วย ทำไมนางพระยาทราบเจ้าค่ะ เราทราบทุกอย่างดีเท่ากับที่ตัวของเจ้าเองทราบ ประวิตรคอตก แย่แล้วพวกเรา พวกเจ้าไม่ช่วยคนแก่ทั้งที่ตัวของเจ้ายังแข็งแรง คนแก่ทำของตกเจ้าก็ไม่ช่วยเก็บ เด็กๆชิงกันพูด ทีหลังพวกเราจะช่วยคนแก่ช่วยเด็กและช่วยคนเจ็บเจ้าค่ะ เจ้าสัญญาได้หรือ ได้เจ้าค่ะ ใครจะสัญญาบ้าง พวกเราสัญญาได้ทุกคนเจ้าค่ะ ถ้าพวกเจ้าสัญญาได้ว่าต่อไปจะระวังรักษากิริยามัญญาตของเจ้าให้เรียบร้อยและมีใจเมตตากรุณาต่อสัตว์และผู้อ่อนแอ เราจะถอนคำสาปของแม่มดให้ จริงหรือเจ้าค่ะ จริงสิจ๊ะนางพระยารักษาคำตรัสของพระองค์เสมอ เมื่อกลับเป็นคนแล้วเจ้าต้องแสดงกิริยาดีแล้วต้องทำจิตใจให้ดีไปตลอดชีวิตด้วย เด็กๆรับคำทุกคน เจ้าค่ะ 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 เอากระเถิบมาตรงหน้าเราทีละคนเราจะช่วยให้เจ้ากลับเป็นคนอย่างเก่า เด็กๆกระโดดไปนั่งตรงหน้านางพระยาทีละคนแล้วก้มหัวลงคำนับ นางพระยาเอาไม้เท้ากายสิทธิ์แตะตัวพวกเด็กที่กลายเป็นกระต่ายทีละคนและกล่าวว่า กลับเป็นคนอย่างเก่า ร่างของเด็กก็กลับเป็นคนอย่างเก่า โดยหลบเข้าไปถอดหัวกระต่ายออก พวกเด็กแสดงความเคารพต่อนางพระยาโดยหมอบกราบอย่างเรียบร้อยแล้วพูดพร้อมกัน พวกเราขอบพระคุณนางพระยามากเจ้าค่ะ ลุกขึ้นเถอะ แล้วหานตอบมาสิว่าถ้าเห็นคนนั่งอยู่เราจะผ่านไปในระยะใกล้ชิดควรทำอย่างไร หานนิ่งไม่ตอบ ถ้าเขานั่งกับพื้นบนบ้านบนเรือนควรคลานเข้าไปเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะต้องคลานไป ถ้าเขานั่งกลางดินกลางถนนเวลาเดินผ่านไปควรก้มตัวเจ้าค่ะ ถูกแล้ว หาญจำไว้นะ นอกจากนั้นต้องสำรวมตัวให้เรียบร้อยด้วย อย่าแกว่งมือแกว่งเท้าไปกรายเขา พวกเราทำท่าให้นางพระยาทอดพระเนตรหน่อย เด็กๆทำท่าคลานผ่านผู้ที่นั่งอยู่ หาญพูดต่อไป ทำอย่างนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ ถูกแล้วดีมาก พวกเราทำท่าเดินก้มตัวให้นางพระยาทอดพระเนตรอีกที เด็กๆทำท่าเดินก้มตัว แล้วหาญถามซ้ำอีกว่า อย่างนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ ถูกแล้วดีมาก น้อยตอบมาอีกข้อหนึ่งว่า เมื่อจะส่งของให้ผู้อื่นทำอย่างไร ต้องส่งให้ถึงมือเจ้าค่ะ ถูกแล้ว จะโยนไปหรือเสือกไสไปไม่ได้ เมื่อกี้นี้เจ้าโยนผลไม้ให้ยายแก่ รู้หรือเปล่า เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ทีนี้น้อยจะส่งให้ถึงมือทุกที ประวิตร เมื่อคนอื่นเขากำลังดูสิ่งใดอยู่ เจ้าอยากดูบ้างจะทำอย่างไร ต้องดูข้างหลังเขาหรือข้างๆเขาเจ้าค่ะ ถูกแล้ว ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเดินผ่าน หรือไปบังตาผู้อื่นเป็นอันขาด เพราะการทำเช่นนั้นเป็นการเสียกิริยา หรือที่เราเรียกกันว่าไม่มีมัญญาต เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ขณะนั้น ทนงโยกตัวและแกว่งเท้าไปมาบนก้อนหิน นางพระยาเหลือบไปเห็น ทนง เมื่อนั่งเฉพาะหน้าผู้ใหญ่ควรนั่งอย่างไร ครูสอนหรือเปล่า ทนงหยุดโยกตัวและแกว่งไม้เท้า แต่ไม่ตอบ ครูสอนเจ้าค่ะ คุณครูบอกว่าถ้าจะนั่งห้อยเท้าให้นั่งตัวตรง ไม่โยกตัว และไม่แกว่งมือแกว่งเท้าให้เปะปะ ขอประทานโทษเถิดเจ้าค่ะ ผมลืมไปจริงๆ ไปจำได้แต่ตอนที่คุณครูบอกว่าไม่ให้นั่งไขว่ห้างต่อหน้าผู้ใหญ่ จำได้ก็ดีแล้ว ขอให้ช่วยกันรักษาขนบประเพณีของเราไว้เถิด จึงจะสมกับที่เกิดมาเป็นคนชาติไทย ที่มีความเป็นไทยมาช้านาน และได้รับความยกย่องจากทั่วโลกว่าเป็นชาติที่มีจิตใจดีและมัญญาตงามที่สุด เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ คุณครูบอกว่าถ้านั่งกับพื้นเฉพาะหน้าผู้ใหญ่ให้นั่งพับเพียบอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วให้เอามือวางบนตักทั้งสองข้าง ดีละ อันที่จริงพวกเจ้าก็ได้รับการอบรมกันมาอย่างดีมาก แต่บางทีพวกเราก็ลืมตัวไปบ้างเจ้าค่ะ ขอประทานโทษสักครั้งเถิด เอาเถอะ เดี๋ยวนี้ก็เย็นมากแล้ว รีบกลับไปบ้านเถอะ ผู้ปกครองจะเป็นห่วง พวกเจ้าเป็นนักเรียนมีหน้าที่ไปเล่าเรียนแล้วรีบกลับบ้าน เพื่อช่วยผู้ปกครองทำงานตามสมควรแก่กำลัง ไม่ทะเลถลายไปที่อื่น เจ้าข้าเจ้าข้า พวกเราจะจำคำนางพระยาใส่ใจไว้ เราจะไม่ถลายไปที่อื่น เวลากลับจากโรงเรียนก็จะตรงกลับบ้านไปช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน ถ้าเจ้าจำคำที่สัญญากับเราใส่ใจไว้ เจ้าจะมีความเจริญสุขทุกๆคน จำไว้นะ ถ้าเจ้าผิดสัญญาและประพฤติตนเป็นคนเกะกะเกเร เรานี่เองแหละจะสาปเจ้าให้ปัญญาของเจ้าทึบเป็นกระต่ายไปทุกคนทีเดียว เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เด็กๆทุกคนทำความเคารพนางพระยา โดยเด็กหญิงถอนสายบัวอย่างต่ำ และเด็กชายคำนับอย่างต่ำ